สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ setup Windows สิบเอ็ด แท้ โดยไม่ต้องใส่อีเมลหรือ Account นะครับผม แล้วก็ไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi นะ ตอนนี้เราเป็นเครื่องนี้เป็นเครื่องของ Lenovo นะฮะ โน้ตบุ๊ก Lenovo เป็น Windows สิบเอ็ด แท้มากับเครื่องนะฮะ เราจะ setup ตามขั้นตอนจนไปถึงขั้นตอนการให้เชื่อม Wi-Fi นะฮะ เราจะทำการวิธีการข้าม Wi-Fi ไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi ครับ setup ตามปกติครับ จนถึงขั้นตอนการเชื่อม Wi-Fi นะฮะ เราจะการทำการกดข้ามโดยการกด Shift แล้วก็ เอฟ สิบ นะฮะ ในส่วนของโน้ตบุ๊ก Lenovo มันจะติดฟังก์ชันนะครับ ให้เรากดฟังก์ชัน Shift แล้วก็ เอฟ สิบ นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการพิมพ์คำว่า Task Manager นะครับ T A S K M G R นะครับ แล้วก็กด enter ก็จะมีหน้า Task Manager ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็หาคำว่า Network Connection Flow นะครับ แล้วก็ทำการปิดตัว Network ไว้เพื่อข้ามขั้นตอนการใส่อีเมล Account นะครับนะฮะ เจอแล้วนะครับ Network Connection Flow นะครับ ทำการปิดครับผม เห็นไหมครับ ข้ามขั้นตอนการใส่เชื่อมอินเทอร์เน็ตไปแล้วนะฮะ ครับผม ต่อไปก็ setup ตามปกติครับ เหมือน Windows สิบ เลยครับผม สร้างชื่อโน้ตบุ๊กของเราตามปกตินะครับ แล้วก็กด next ได้เลยครับ ตามปกติ ไม่ต้องใส่รหัสครับผม ตัวนี้ก็แล้วแต่เลยครับ ถ้าเป็นผมผมจะเปิดไว้แค่ location นะครับ ปิดทั้งหมดอ่าฮะทีนี้ถือว่าผ่านแล้วนะครับผม แต่ผมจะลอง setup ให้มันเสร็จเพื่อเข้าไปดูว่าผมไม่ได้สร้าง Account นะครับ setup เสร็จเรียบร้อยครับผม เข้าไปดู Account นะครับ ยังไม่ได้ sign in โอเคครับ ไม่ได้ sign in นะครับผม เรียบร้อยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ